สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับตุ๊กตาอีกครั้ง ในรายการ OTOP ไทย สามร้อยหกสิบห้า วันค่ะ วันนี้ตุ๊กตาอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอไชยา ไม่ต้องบอกก็รู้ใช่ไหมคะว่าของขึ้นชื่อที่นี่เขาก็คือไข่เค็มนั่นเองค่ะ วันนี้ตุ๊กตาจะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสกับอีกหนึ่งกลุ่ม OTOP ที่น่าสนใจ นั่นก็คือกลุ่มไข่เค็มพิชัยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ
ไข่เค็มไชยาเป็นการถนอมอาหารชนิดหนึ่งเพื่อเก็บไว้กินนานๆ ที่ชาวไชยารู้จักกันมาตั้งแต่โบราณ เนื่องจากในท้องที่อำเภอไชยา เป็นพื้นที่ที่มีการทำนามากที่สุด ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี การเลี้ยงเป็ดของชาวไชยามีเกือบทุกบ้านของผู้ที่มีอาชีพทำนา ซึ่งจะเลี้ยงบ้านละ สิบถึงยี่สิบ ตัว การเลี้ยงเป็ดส่วนใหญ่จะเลี้ยงแบบปล่อยทุ่ง เป็ดจะหาอาหารกินตามธรรมชาติในทุ่งนา ซึ่งมีจำพวก ปู ปลา หอย สมบูรณ์ และจนเสริมอาหารด้วยข้าวเปลือก จึงทำให้คุณภาพของไข่เป็ดแดงไม่มีกลิ่นคาว
ค่ะ และนี่ก็คือพี่ประภัยศรีชูประทีปนะคะ ประธานกลุ่มไข่เค็มพิชัยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นต้องขอถามก่อนเลยนะคะ ว่าทำไมถึงตั้งชื่อกลุ่มว่าไข่เค็มพิชัยคะ
ก็เราตั้งชื่อตามเจ้าของผู้ผลิตนะคะ
ค่ะ และที่มาที่ไปของกลุ่มนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรทำไมพี่ประภัยศรีเนี่ยถึงมาทำไข่เค็มของที่นี่ได้คะ
เพราะเมื่อก่อนนี้ย่านะคะ ย่าเขาเลี้ยงเป็ดมาเยอะ ทีนี้เป็ดออกไข่มาเยอะ
ค่ะ
เรากินไม่หมด ก็เลยคิดถนอมอาหาร แล้วก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ
จนกลายเป็นไข่เค็มชยา
อืม
แล้วก็มาตั้งชื่อว่าไข่เค็มพิชัยเพชรรัตน์
แล้วความพิเศษของไข่เค็มพิชัยของเราเนี่ยโดดเด่นกว่าที่อื่นยังไงบ้างคะ
ไข่เค็มพิชัยของเรานะคะ มีความโดดเด่นตรงที่ว่าเป็ดของเรากินอาหารที่สมบูรณ์ค่ะ
ค่ะ
ทำให้ไข่ของเราแดงมันแล้วก็ฟองโตค่ะ
การทำไข่เค็มไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เพียงเอาดินจอมปลวกมาบดผสมกับเกลือและก็น้ำ แล้วนำไข่เป็ดมาคลุกกับส่วนที่ผสมไว้ เสร็จแล้วก็นำไปคลุกแกลบอีกหนึ่งที หลังจากนั้นก็ปล่อยทิ้งไว้เป็นเวลา เจ็ด วัน ก็สามารถทำมาเป็นไข่ดาวได้ และทิ้งไว้อีก สิบห้า วัน ก็สามารถเป็นไข่ต้มได้ค่ะ แต่เคล็ดลับอยู่ที่การเลือกใช้วัตถุดิบ นั่นก็คือจะให้ไข่เป็ดมีคุณภาพดีก็ต้องเลือกใช้วัตถุดิบในการเลี้ยงเป็ดที่ดีค่ะ
ไปเอาไข่จากที่ไหนคะจำนวนเยอะๆขนาดนี้เพื่อจะมาทำไข่เค็มส่งออก
ไข่นี่เราเอาในหมู่บ้านนะคะ
ค่ะ
ในอำเภอไชยาเรามีกลุ่มผู้ทำนา
ค่ะ
กลุ่มผู้เลี้ยงเป็ด
ค่ะ
กลุ่มผู้ผลิตไข่เค็ม แล้วก็กลุ่มผู้จำหน่ายไข่เค็มไชยา
อืมก็มีทั้งหมดสี่กลุ่มด้วยกันแล้วก็คือเราก็เอาไข่เค็ม
ค่ะ ข้าวเปลือกมาขายให้ผู้เลี้ยงเป็ด
ค่ะ
ผู้เลี้ยงเป็ดได้ไข่มาก็มาขายให้ผู้ผลิตไข่เค็ม
ค่ะ
ผู้ผลิตไข่เค็มก็ส่งต่อให้ผู้จำหน่ายไข่เค็ม
อ๋อมันเป็นแบบวงจรนะ
ค่ะ
แล้วสมาชิกในกลุ่มเนี่ยคะมีทั้งหมดกี่คนคะ
ของพิชัยเพชรรัตน์นี่ มี เก้าคนค่ะเราอยู่กันแบบพี่แบบน้อง
แล้วที่อย่างน้อง
ช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ
รายได้เนี่ยเพียงพอต่อคนในกลุ่มไหมคะ
รายได้ค่ะ เหลือค่ะ
เหลือด้วย
ค่ะแล้วก็อยากจะฝากผู้บริโภคทุกท่านนะคะว่าถ้าอยากจะซื้อไข่เค็มนะคะให้ดูมาตรฐานมันจะมีทะเบียนให้ค่ะถ้าอยากได้ของดีของอร่อยต้องซื้อของพี่ชัยเพชรรัตน์ค่ะ
อืม
เรามีหน่วยงานต่างๆที่อยู่ในพื้นที่มากมายนะครับหลายหน่วยทีเดียวที่จะช่วยดูแลผู้ผลิตสินค้า OTOP ทั้งเรื่องของช่วยคิดช่วยพัฒนารูปแบบคุณภาพให้คำปรึกษาเรื่องช่องทางการตลาดเป้าหมายของเราก็คือต้องการเพิ่ม ศักยภาพของผู้ผลิต OTOP ของไทยนั่นเองครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะตุ๊กตาก็ได้รับความรู้ดีๆมากมายเลยเกี่ยวกับไข่เค็มพิชัยนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ประภัยศรีมากๆเลยที่เสียสละเวลามาให้ความรู้กับตุ๊กตาขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้รายการของเรา OTOP ไทย สามร้อยหกสิบห้า วันหมดลงแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
สนใจสั่งซื้อหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กลุ่มไข่เค็มพิชัยเพชรรัตน์ติดต่อคุณประภัยศรีชูประทีปโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง เก้า สอง สี่ เจ็ด ห้า